เริ่มต้นจากศูนย์อยากมีธุรกิจเสื้อผ้าเป็นของตัวเองค่ะ
เราชื่อแอนนี่นะคะ ที่เพื่อนๆหลายคนเรียกว่าอีแอน
แอนนะคะเป็นคนสกลนครค่ะพ่อแม่ปลูกฝังว่าต้องเรียนจบแล้วมาทำงานข้าราชการค่ะเป็นหมอเป็นครูนะคะ เพื่อจะได้สบายและอย่ามาเป็นแม่ค้าเด็ดขาดเพราะมันเหนื่อย เพราะว่าแอนเห็นแม่ค้านะคะโอ้โหกว่าจะได้เงินแต่ละบาทนี่โหต้องตื่นแต่เช้าค่ะ ไปตะลุงไปตลาดเตรียมข้าวเตรียมของขายไม่ดีก็ต้องเสียทิ้งไปนะคะแอนเลยชอบที่จะขายเป็นพวกเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋านะคะ แล้วก็เป็นพวกแบบว่าน้ำหอมแบบนี้ค่ะ
ขายมาหลายอย่างค่ะ บางอย่างก็รอดค่ะ บางอย่างก็ร่วงขาดทุน จมทุน โอ้โห สารพัดสารเพยิ่งเป็นตอนที่แอนขายรองเท้านะคะ โอ้โห โห ต้องซื้อมาเป็นโหลใช่ปะแล้วก็ต้องซื้อครบทุกไซส์ แต่ดันเป็นแบบว่าไซส์ที่ขายดีอ่ะ มันมีอยู่ไซส์เดียวสีเดียว โอ้ยจมสิคะรออะไร และช่วงนั้นนะคะ เป็นวิกฤตที่ว่าน้ำท่วมค่ะ ของแอนนะคะ จมไปกับน้ำค่ะ และสินค้ามันก็คือเสียหายมาก แอนนี่แทบจะแบบว่ากั้นน้ำตาไม่อยู่
ทุนก็ไม่เหลือแล้วก็เลยต้องแบบว่ามาขายอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องลงทุนเยอะ นั่นก็คือเสื้อผ้าตัวเองค่ะปล่อยในกลุ่มนะคะ สิงอยู่ตามกลุ่ม Facebook ค่ะ เราก็ใส่รูปนะคะ รีวิวเองถ่ายเองตามนิสัยของเราค่ะ จนนะคะอยากทำแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเอง ซึ่งส่วนตัวของแอนนะคะ เป็นคนที่ชอบแต่งตัวแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ เวลาที่ไปสถานที่ต่างๆ ไม่เว้นแม้แต่ในตลาดสดค่ะ ทีนี้ก็เลยมาคิดว่าจะขายเสื้อผ้าอะไรดี เพราะว่าสินค้าแฟชั่นนะคะ มีเยอะมากๆเลยค่ะจริงๆ
เราต้องตั้งกลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจนนะคะ ว่าจะขายอะไรนะคะ ขายทำไมนะคะ และขายให้ใคร ยิ่งเป้าหมายชัดเจนเท่าไหร่นะคะ การขายก็ยิ่งจะชัดเซตมากขึ้นค่ะ ทีนี้เราก็มาสร้าง keyword ให้กับแบรนด์ตัวเองนะคะ
เช่นนะคะกัลยานะคะก็จะเน้นไปทางแบบว่าใส่ออกงานค่ะ ขึ้นบ้านใหม่ทำบุญ งานเกษียณนะคะ หรือว่าพิธีตัดริบบิ้นเดินแบบเดินแฟชั่นอย่างเงี้ย
ยิ่งกลุ่มเป้าหมายและก็ keyword ชัดเจนนะคะ เราก็จะสื่อสารให้ลูกค้าเข้าใจในแบรนด์ของเรามากขึ้นและการขายก็จะยิ่งง่ายขึ้นด้วยจ้า
หวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์สำหรับใครหลาย ๆ คนที่อยากจะลุกมาทำอะไรดีๆ แบบแอนนี่นะคะ
ขอบคุณสำหรับใจและก็ทุกแรง support จากทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ฝากกัลยาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะจ๊ะ